วันนี้แม่มาสจะพาทำปุ๋ยหรือจุลินทรีย์น้ำข้าวหม่าพี่น้อง นี่จุลินทรีย์น้ำข้าวหม่า น้ำแช่ข้าวเหนียวล่ะพี่น้อง อย่าทิ้งมีประโยชน์ต่อพืช เป็นปุ๋ยสำหรับพืช พืชต้องการรดน้ำผักต้นไม้งามพี่น้อง นี่เป็นปุ๋ยดีชั้นเยี่ยมบำรุงดินให้ดินร่วนซุยพี่น้อง แม่มาสปรับจะพาทำจ้ะพี่น้อง ไผบ่มีน้ำข้าวหม่า ก็เอาน้ำซาวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กรอกใส่ขวดจ้ะพี่น้อง นี่ น้ำข้าวหม่า น้ำแช่ข้าวเหนียว นึ่งข้าว ต้มน้ำข้าวหม่าไว้พี่น้อง มีประโยชน์ อย่าทิ้งพี่น้อง มาทำเป็นปุ๋ยบำรุงพืช รดผักต้นไม้งามพี่น้อง ไม้ผลกะติดผล ไม้ดอกก็ออกดอกสวยพี่น้อง พริกมะเขือ ข่าตะไคร้ ผักกวางตุ้งต้นหอม ผักชีฝรั่งได้หมด ผักสวนครัว ต้นไม้ดอกไม้ประดับได้หมดพี่น้อง รดแล้วงามพี่น้อง บ่ต้องเอาเต็มมากเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ จ่งไว้แบบนี้จ้ะพี่น้อง บาดนี้ จุลินทรีย์ จุลินทรีย์ต้องการอาหาร นี่ ใส่น้ำตาลทราย นี่ ใส่น้ำตาลทรายแดงได้ น้ำตาลทรายขาวได้ ใส่ 2 ช้อน ถ้ามีน้ำตาลทรายแดงก็ยิ่งดีเด้อพี่น้องเด้อ แม่มาสมีน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาวก็ใช้ได้จ้ะพี่น้อง ทีนี้อาหารจุลินทรีย์ นี่ 2 ช้อน นี่จุลินทรีย์ จุลินทรีย์ตัวดีไปช่วยย่อย นี่ ไปช่วยย่อยสลาย ให้เป็นอาหาร นี่ เป็นอาหาร 2 ช้อนจ้ะพี่น้อง 2 ช้อน จุลินทรีย์ตัวดีแล้วก็จะไปช่วยย่อยน้ำข้าวหม่า นี่ แล้วก็ปิดฝาพี่น้อง แล้วก็เขย่าให้น้ำตาลละลาย นี่ เขย่าให้น้ำตาลละลายเด้อพี่น้องเด้อ ให้น้ำตาลละลาย นี่ แล้วก็มาคายฝาเด้อพี่น้องเด้อ คายฝา นี่คายฝาแบบนี้เด้อพี่น้อง อย่าปิดแน่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ คายฝา อย่าปิดแน่น เพราะว่าเขาจะเป็นไอ้ก๊าซพี่น้อง เขาจะเป็นก๊าซ นี่ เขาจะเป็นก๊าซ ตั้งไว้ในที่ร่มเด้อพี่น้อง อุณหภูมิบ้าน อุณหภูมิห้อง ตั้งไว้ในร่ม อย่าให้โดนแดดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้โดนแดด ตั้งไว้ในร่ม นี่ ปิดฝาไม่ต้องแน่น ตั้งไว้ในร่ม ทุกๆ วันต้องมาคายฝา แล้วก็ปิดให้แน่นแบบนี้ แล้วก็มาเขย่าแบบนี้ แล้วก็ไปตั้งไว้ในร่มแบบนี้ แล้วก็มาคายฝา นี่ อย่าปิดแน่น นี่ ปิดเบาๆ เพราะว่าเขาจะทำให้เป็นก๊าซขึ้นมา ทำให้ขวดพุ่งขวดระเบิดได้เด้อพี่น้องเด้อ การใช้งานเฮ็ดจั่งใดวะติ 7 วัน 7 วันเด้อพี่น้อง เขาก็จะเป็นจุลินทรีย์สำหรับพืชได้พี่น้อง เป็นปุ๋ยละทีเนี้ย เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยหมักจากน้ำซาวข้าวหรือจากน้ำข้าวหม่านี่ละพี่น้อง 7 วัน จะมีกลิ่นหอม เปรี้ยวๆ หอมๆ น่ากินเลยล่ะพี่น้อง นี่เฮาเปิดฝาขึ้นจั่งซี้ กลิ่นหอมโชยพี่น้อง หอม กลิ่นหอม กลิ่นหอมหอมหวาน หอมหอมหวาน ไอ้กลิ่นคือสิเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บล่ะพี่น้อง การใช้งานทำยังไง สอง เขย่าก่อนเด้อ 7 วันใช้งานได้ 2 ช้อนต่อน้ำ 5 ลิตร คนคนคนให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปราดรดโคนต้นไม้ได้ งอกงาม พืชทุกชนิดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ารดทางใบ 1 ช้อนต่อน้ำ 1 ลิตร รดทางใบเด้อพี่น้อง อาทิตย์ละครั้งเด้อพี่น้องเด้อ ต้นไม้งาม ผักงาม ต้นไม้ดอกไม้ประดับงาม ไม้ดอกก็ออกดอก ไม้ผลก็ติดผลเด้อพี่น้องเด้อ แม่มาศทำแบบนี้ใช้ประจำเด้อพี่น้อง ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยให้หมดตังค์พี่น้อง ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีอะไรให้หมดตังค์นี่ เกษตรอินทรีย์พี่น้อง บำรุงดินให้ดินร่วนซุย ดินไม่แข็งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เกษตรอินทรีย์พี่น้อง ปุ๋ยจากน้ำข้าวหม่า หรือน้ำซาวข้าว ผู้ใดบ่มีน้ำข้าวหม่าจากข้าวเหนียว คือแม่มาสแบบนี้ก็เอาน้ำซาวข้าวที่จะหุงข้าวเจ้า แล้วก็รองไว้แล้วก็มาทำเด้อพี่น้อง 7 วัน ใช้เป็นปุ๋ยได้เด้อพี่น้องเด้อ 2 ช้อนต่อน้ำ 5 ลิตร คนๆ ให้เข้ากัน ราดทางดิน โคนต้นไม้ 1 ช้อนต่อน้ำ 1 ลิตร ราดรดทางใบเด้อพี่น้อง อาทิตย์ละครั้งพอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดว่าดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่มาสได้เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นวิทยาทานบอกต่อๆ กันไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ